รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้ วันนี้ครับผมจะพาคุณเนี่ยหนีความสับสนวุ่นวายในเมือง ที่เราเนี่ยคุ้นหูคุ้นตา คุ้นถึงความรู้สึกว่าอะไรมันช่างเบื่อขนาดนี้ วันนี้เราจะออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปประมาณ100 กว่ากิโลเมตรครับไปถึงที่หมายของเราในวันนี้ที่เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยคนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างคาวร้อยล้าน ย่านยี่สกปลาดี และที่นี่ก็คือจังหวัดราชบุรีครับ ว้าว ฮัลโหล อ้าว ทีมงาน ไปไหนกันหมดอ่ะ สวัสดีครับ Home Buyers Guide ทำเลได้เด่นโครงการได้ดีแอนดี้มาแล้วครับผม สวัสดีครับ พร้อมกันหรือยัง ราชบุรีอยู่ปลายนิ้วมือผมตรงนี้ฮะ ถ้าคุณพร้อมแล้วตอนนี้ ชมพูเหลืองมากันเต็มเลย อะไรอะอะไรอะไรช่วยผมด้วย มันแน่นอนอยู่แล้วคุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงสีชมพูและสีเหลืองจะเป็นอะไรกันแล้ว ถ้าไม่ใช่รถไฟฟ้าสายสีชมพู แครายมีนบุรี และสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง yes ซึ่งได้มีการเปิดขายซองประมูลก่อสร้างไปก่อนหน้านี้แล้ว และตอนนี้เนี่ยก็มีบรรดาผู้รับเหมาทั้งไทย จีน เกาหลี ฝรั่งเศส และสิงคโปร์ครับ ถึง 17 ราย เข้ามาซื้อซองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยขั้นตอนหลังจากนี้ต่อไปนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน 2559 ก็จะมาแข่งขันกันแล้วว่า ใครจะเป็นผู้ชนะการประมูล ซึ่งผู้ชนะเนี่ยก็จะได้ทำสัญญาและเริ่มก่อสร้างรถไฟฟ้าทั้งสองสายในเดือนพฤษภาคม 2560 ครับ และคาดกันว่าจะสร้างเสร็จสมบูรณ์เนี่ยพร้อมเปิดให้บริการในปี 2563 ครับ ซึ่งรูปแบบของรถไฟฟ้าทั้งสองสายเนี่ยจะเป็นระบบโมโนเรล และมูลค่างานก่อสร้างเนี่ยประมาณ 100,000 ล้านบาท จิ๊บจอยใช่ไหมครับ Oh my god ว้าว สุดยอดมากเลยครับ รัฐบาลเนี่ยเขากระตุ้นการลงทุนให้เศรษฐกิจเนี่ยมันขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่องมาก และต้องบอกว่าไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นที่ที่เราจะไปในวันนี้นั่นคือจังหวัดราชบุรีครับ ได้ข่าวบอกว่าเขากำลังจะมี Big Project Big Project นี้ไม่ได้ครับ ต้องบอกว่าเมกะใหญ่กว่าเมกะบางนาอีกจะเป็นยังไงนั้น เจอกัน
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย โมทีฟคอนโดพร้อมอยู่เปิดรับทุกไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณคุ้มกว่าใครให้มากกว่าแต่งครบเริ่ม 2,290,000 บาท คาซารูน่าเมสโตคอนโดหรู 31 ชั้นติดเซ็นทรัลชลบุรีสระว่ายน้ำชั้น 27 ที่จอดรถ 100%เริ่ม 1,600,000 บาท
คนงามบ้านโป่งมาแล้วครับ นี่คือราชบุรีครับ เป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันตกของประเทศไทย และความหมายก็ชื่อก็ดีๆด้วยนะครับ เพราะราชบุรีเนี่ยหมายถึงเมืองพระราชาครับ มีระยะห่างจากกรุงเทพมหานครเนี่ยสัก 100 กว่ากิโลเมตร ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงครับ จะมาจากทางด้านถนนเพชรเกษมก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ถนนพระราม2แล้วมาต่อเข้าธนบุรีปากท่อก็ดีเหมือนกันครับ จังหวัดราชบุรี คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่งพอแล้วไหมโถ เขาแบ่งเขตการปกครองนะครับ ออกเป็น 10 อำเภอด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งอำเภอเมือง อำเภอบ้านโป่ง โพธาราม ดำเนินสะดวก ปากท่อ จอมบึง บางแพ สวนพึ่ง บ้านคา แล้วก็วัดเพลงครับ รวมกันแล้วก็เป็น 10 อำเภอด้วยกันนะครับ ส่วนภาพรวมทางเศรษฐกิจเนี่ย นอกจากจะเป็นศูนย์กลางของพื้นที่ภาคตะวันตก ในเรื่องของเกษตรกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผักผลไม้ต่างๆ รวมทั้งปศุสัตว์แล้ว ก็ยังมีการขยายตัวทางด้านอุตสาหกรรมอีกด้วย ทั้งอุตสาหกรรมการผลิตสินค้าต่างๆ แล้วก็อุตสาหกรรมท่องเที่ยว และที่สำคัญที่สุดในอนาคตอีกไม่นานเกินรอครับ พื้นที่จังหวัดราชบุรีก็จะเป็นส่วนหนึ่งในโครงการเมกะโปรเจกต์ครับ นั่นก็คือการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีนั่นเองครับ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปลายปีนี้อย่างแน่นอนครับ และจะแล้วเสร็จเนี่ยก็ประมาณปี 2562 ครับ และล่าสุดครับไม่อยากจะโม้เลยครับ กรมทางหลวงก็ยังมีแผนเร่งด่วนครับ ที่จะสร้างมอเตอร์เวย์เพิ่มอีก 1 สาย นั่นก็คือนครปฐมชะอำครับ ซึ่งแม้แนวเส้นทางยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าพื้นที่จังหวัดราชบุรีนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลย และเพิ่มโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจมากขึ้นอย่างแน่นอน ราชบุรี คนสวยพอแล้ว 2 มอเตอร์เวย์จะตัดผ่านที่ราชบุรีแบบนี้ ผมว่านะฮะ อยากจะเป็นลูกเขยของใครสักคนหนึ่งในครอบครัวของราชบุรีมีไหมครับ อยากได้ผมไหมครับ ผมไม่มีอะไรนอกจาก นี่ครับผม ผมจะหาซื้อที่ที่ทางเพื่อที่จะรองรับสาวๆราชบุรี ผมจะได้เปลี่ยนนามสกุลไงไม่ใช่แอนดี้เขตพิมุกแล้วจะเป็นแอนดี้ราชรีราชรีราชรีสักครู่เดียวเดี๋ยวจะพาไปดูว่าโครงการไหนที่จะเป็นแอนดี้ราชรีราชรี
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย บ้านฟ้าปิยลมและกันเด้บ้านเดี่ยวหรูหลังใหญ่ 70-100 ตารางวาพร้อมเข้าอยู่เริ่ม 4,700,000 บาท ฟอเรสสาทรเรสซิเดนต์คอนโดพร้อมอยู่เฟอร์ครบชุด โทร 0841416456
ลาลาอู อูอู อ้าว
เวดี้
ยา
เวดี้
วิ
สวัสดีครับ
พี่ราชันสวัสดีครับโทษทีพี่กำลังเพลินเลยอะ
สบายดีครับ
สบายดีมากพี่
มาถึงนี่ได้ไง
ก็นั่งรถตู้มาแล้วก็ต่อสองแถวมาต่ออีกนิดนึง
นิดเดียว
อีกนิดพูดเล่น
ไม่ไกล
มารอพี่นี่แหละครับแต่เผอิญว่ามานั่งตรงนี้เพราะว่า
ครับ ครับ
ลมมันเข้าพอดีเลยคลับเฮาส์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
สวยมากสระว่ายน้ำก็ใหญ่แล้วแบบ บรรยากาศมันได้ข้างหลังนี่ก็เป็นภูเขาคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่นะครับ The Miracle Plus นะราชบุรีที่ต้องบอกเลยว่าพี่ราชันท่านเป็นเจ้าของ
โอเค
อธิบายก่อนทำไมถึงเลือกที่ตรงนี้
ที่ตรงนี้เป็นที่ที่ดีมากนะครับ
ครับ
ผมมาได้ดูที่เพราะมีคนแนะนำมา อาจารย์มาดู3สำนัก ที่ดังๆนะฮะ
อย่างนั้นเลยครับ
ครับผมอาจารย์เชียงปณวิทย์
อาจารย์ที่ดูให้กับดีเจเชาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พี่ชายผมดูตอนนี้สิ
โอ้โห
ร่ำรวยกันไปใหญ่แล้วฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นไปเยอะเลยนะ
ครับผม
ทำเลหน้าและหลังมันอิ่มเอิบมันหมายความว่าไงฮะ
หลังเนี่ยนะฮะภูเขาแน่นหน้าเนี่ยถนนเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำ อุดมสมบูรณ์
ไหลลื่น
ทำมาค้าขายสมบูรณ์นะฮะเพราะข้างหน้าเป็นอาคารพาณิชย์
ครับผม
นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับแหมเริ่มต้นกันมาแบบนี้แล้วผมว่าเข้าสู่เลยดีกว่ากับโครงการของเรานะครับ
ครับ
The Miracle Plus
ราชบุรี
นี่เลย
ครับผม
บอกคอนเซปต์ที่นี่หน่อยอะไรยังไงแล้วมันเข้ากับบรรยากาศที่เป็นฮวงจุ้ยที่ดีขนาดนี้ได้
ครับที่นี่นะฮะโครงการในเนื้อที่33ไร่
ครับ
นะครับวันนี้จะมาจากทางกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นถนนเพชรเกษม
ครับ
นะฮะถนนธนบุรีปากท่อ
ถูกต้อง
นะครับขับมาแค่ชั่วโมงกว่า
เมื่อเช้านี้ confirm มาแล้วครับว่าใช่ รถไม่ติดด้วยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูบ้านกันก่อนดีกว่า
ได้
แน่นอนครับบ้านของเรานี่มีทั้งหมดกี่ยูนิตยังไงครับ
ในโครงการเราเนี่ยจะมีโฮมออฟฟิศด้านหน้าทั้งหมด50ยูนิตในส่วนของที่พักอาศัยนะครับคุณที่เราจะมีอยู่3ประเภทก็คือบ้านแฝดชั้นเดียว นะฮะบ้านเดี่ยวชั้นเดียว
อืม ครับ
แล้วก็บ้านเดี่ยว2ชั้น
อืม
รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณ144ยูนิตครับ
แปลว่าส่วนกลางนี่ให้เยอะมาก
เยอะมาก
จากที่เห็นนะมีคลับเฮาส์
มีสวนนะครับ
สวน
มีสระว่ายน้ำ
อือฮึ
ครับตรงนี้ก็2ไร่แล้วครับ
ว้าว ผมว่าเริ่มแรกเนี่ยเราเข้าไปดูในคลับเฮาส์ก่อนดีกว่าไหม
ได้ครับก็ดูฟิตเนสใช่ไหมฮะ
ผมไม่รู้ชอบ ชอบไงส่วนตัว
ฟิตเนสนี้โอ้โหลงเต็มครับ
งั้นไปไหมครับ
ครับ
เชิญครับ
ได้ครับไป
มา
ครับพื้นที่สระว่ายน้ำระบบเกลือ
ครับ
ที่เดียวในราชบุรี
โอ้โห
กว้างยาวขนาดไหน
นี่กี่เมตรอะประมาณ
ประมาณสัก20เมตรเต็มได้
20 เมตรเหรอ
ใช่ครับ
นี่ว่ายแข่งได้เลย
คือ เกือบครึ่งหนึ่งของสระโอลิมปิกครับ
<laughs> ดีเลยครับ
ครับผม
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำในตัว
สีแดงฉูดฉาดมาก
เพิ่มพลังครับห้องน้ำ
นี่เข้าไปดูในคลับเฮาส์ดีกว่า
ฟิตเนสครับ
มาครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับ เชิญครับคุณเอดี้
ขอบคุณมากครับพี่
เป็นไงครับ
ว้าวใหญ่มากเลย
The Miracle Plus
ครับ
บ้านชั้นเดียวของผม
ไซส์
ไซส์เล็ก
เล็ก
แต่ไม่เล็กอย่างที่คิด
อันนี้คือเล็กสุดแล้ว
เล็กสุดเล็กสุดตรงนี้เป็นห้องรับแขก
ครับ
คุณนี่ดูกว้างโปร่งโล่งสบาย
สบายมาก
ตามสไตล์คอนเซ็ปต์ของ The Miracle Plus ครับ
ถูกต้องแล้วมีหน้าต่างล้อมรอบโอ้โหโอเคมากเลย
ครับผม
ไม่ต้องเปิดไฟยังได้เลย
ไม่ต้องเปิดครับ
นะครับผม
ประหยัดมาก
ดีมาก
ครับผม
นะครับเสร็จปุ๊บถัดมา
ถัดมา นี่ห้องรับแขกติดกับห้องทานข้าว
นานไง
ติด chandelier ลงไปเป็นไงฮะโอ้สวยมาก
ดูอัพขึ้นมาเลยนะครับแล้วเสร็จปุ๊บด้านนี้
<laughs> เป็น pantry เล็กๆครับ
ครับผม
วันนี้ดูครับ pantry ของผม
ครับผม
เช้ามาเปิดตู้เย็นดื่มนม
อ่า
นะครับ ทอดไข่ต้มไข่ไข่ลวกทำได้ทุกอย่าง
อ่า โอเค
สำหรับ pantry ถ้าคิดว่ามันเล็กนะฮะ วันนี้ ทุบเลยครับ
ทุบได้ด้วย
ได้ครับเข้าไปดูเลยครับใหญ่แค่ไหน
ไหน อุ้ย
เป็นไงครับ
มันเริ่มเลย
ไม่ใช่แค่ใหญ่ธรรมดาพอขยายแล้ว
มันได้พื้นที่เยอะขึ้นอีกอ่ะก็หมายความว่าห้องนี้ก็เป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้
ใช่ครับ
ถูกไหมทำเป็นห้องอะไรอื่นๆก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเค
จะเป็นห้องลูกคนสุดท้ายก็ได้
อืม
จะเป็นห้องครัวก็ได้
ครับ
นะครับหรือจะทำครัวนอกก็ได้
อ่า
เพราะพื้นที่ใช้สอยเยอะมากสำหรับที่นี่ครับ
เยี่ยมเลย โอเค
ครับผม
สุดยอดนะก็ถือว่าเป็นการโอเพ่นนะให้คุณลูกบ้านแบบอยากทำอะไรก็ทำ
ครับ ใช่ครับ
ก็บ้านคุณแล้วนี่
ขอให้บอกแค่นั้นเอง
นี่ไง
วันที่เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไป
ดีเลยครับ
Master Bedroom
โอเค
จะรู้ว่าไม่เล็กอย่างที่คิด
ว้าว
เป็นไงครับ
โอ้โห
เปิดรับธรรมชาติ
king size พร้อม กับหน้าต่างที่อยู่ทั้งบนหัวด้วย
King Size ครับผม
ด้านข้างด้วย
ใช่ครับบ้านในสไตล์ country
อืม
ยังไงก็ต้องมีธรรมชาติเข้ามาเกี่ยว
ถูกไหมฮะ
ครับผม
แล้วยังมีห้องน้ำ
ในตัว
ขอดูหน่อย
ไปดูห้องน้ำว่ามันจะใหญ่แค่ไหน เอาเป็นว่าผมยืนเนี่ยนะคุณนี่ โอ้โหกว้างมาก
สุดยอด
เชิญครับคุณที่
ครับผม
เป็นไงครับห้องนอนที่สองผม ใหญ่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
เอ้ยมันไซส์เดียวกับ
เท่ากับห้อง master เลยครับ
ถูกไหมแค่ไม่มีห้องน้ำใช่ปะ
ใช่ครับ ไม่มีห้องน้ำในตัวแค่นั้น
เพราะว่าด้วยความที่ตรงเนี้ยช่องระหว่าง เตียงตรงเนี้ย
เตียง ครับ
มันเท่ากันนี่
ใช่
ใช่ไหม
จะเห็นว่ามันไม่เล็กเลยแล้วก็ ออกมาทางนี้นะฮะ
เหมือนกันก็คือหัวเตียงก็มีหน้าต่าง
ใช่ครับ
ด้านข้างก็มีก็คือทุกอย่างเนี่ยสลับกันคนละด้าน
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ถ้าเลือกมุมดีๆ
ใช่ใช่
สวยไหมครับ
สุดยอด
ธรรมชาติใกล้ชิดมาก
โอ้โห
ครับ
นี่ถือว่าเป็นขนาดไซส์เล็กที่ใหญ่มากๆจริงๆนะครับ91ตารางเมตรคุณผู้ชมครับ
ใหญ่ครับ ครับ
3ห้องนอน
ครับ
2ห้องน้ำ
ครับ
ใกล้ชิดธรรมชาติขนาดนี้
ครับ
ถามราคาเลยได้ไหมอดใจไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นครับ ที่นี่นะครับ บ้านเราอะสร้างในนาม Miracle Plus เนี่ยเราให้เต็มที่กับลูกค้า
ครับ
จะเห็น2เทปที่แล้วเนี่ยใหญ่มาก
ถูก
นะฮะในราคาแค่ นิดหน่อย ที่นี่เหมือนกันราคาแค่ 2.19 ล้าน
2,190,000
กับพื้นที่
91 ตารางเมตร
ครับผม
และได้วิวด้านหลังแบบนี้เป็นภูเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นไงครับเป็นคนที่จะมาอยู่ไหม
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่ และด้วยโครงการของพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบให้ใหญ่ แต่ราคาเล็ก
ใช่ครับ แน่นอน
ไปพี่ไป ดูไซส์ใหญ่
ใจเย็นคุณที่
ทำไมครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมพักแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
พักดื่มน้ำก่อน
โอเค
จะดูของดีต้องใจเย็นครับ The Miracle Plus เนี่ยเราจัดให้อยู่แล้ว
โอ้โห
นะครับ คุณผู้ชมรอสักครู่นะครับพักทานน้ำสักครู่เดี๋ยวผมพาไปดูไซส์ L ของ The Miracle Plus ราชบุรีครับ
พักกันสักครู่เดียวไม่ทันแล้วอย่างนี้ถ้าพี่ราชันทำแบบนี้นั้นไป
ครับ ครับ ครับได้ไปไปไป
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย คาซารูน่าเมสโตคอนโดหรู 31 ชั้นติดเซ็นทรัลชลบุรีสระว่ายน้ำชั้น 27 ที่จอดรถ 100%เริ่ม 1,600,000 บาท เดอะรีโวลาดพร้าว 48 แยก 2 เพียง 5 ยูนิตสุดท้าย เริ่ม 1,790,000 บาท โทร 090 594 4492
ถึงแล้วครับคุณดี้
ว้าว
เป็นไงฮะใหญ่ไหมครับ
ดูใหญ่มากเลย
The Miracle Plus ของผม
ครับผม
ครับ ใหญ่ ขนาด ไซส์ L ตะกี้ที่ไปดูเนี่ยไซส์ S นะครับ
ครับผม
แล้วคิดดูว่าไซส์ L จะใหญ่แค่ไหน มี bay window ข้างหน้า
ครับ
สไตล์ค่อนข้าง modern ใกล้ชิดธรรมชาติ
ครับ
ถนนเนี่ยในโครงการเนี่ย เฉพาะหน้าบ้าน 9 เมตร
โอเคนะเข้าไปดูในบ้านดีกว่า
เราไปดูข้างในครับ
มาเลยครับ
ครับ เชิญครับคุณดี้
นี่
เป็นไงครับ แค่เข้ามาอันนี้แค่ห้องรับแขก
โห
ห้องนี้ห้องแรกที่โชว์คุณดี้พาลูกค้าเข้ามาหรือพาเพื่อนเข้ามาคุยในห้องรับแขก
ครับ
เป็นห้องที่กระทัดรัด รับได้ พื้นที่ก็มาเกือบ
โอ้โห
20 ตารางเมตรเดี๋ยวผมพาไปดูห้องข้างใน
โอเค
จะตกใจว่าทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
เอาสิ
มาถึงห้อง Family Room ของเราแล้วคุณดี้
ว้าว
ใหญ่แค่ไหน
ใหญ่มาก <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เป็น
<laughs> อันนั้นห้องคนนอกครับ
แขกนอก
ใช่ครับ
อันนี้
ห้องของคนในครอบครัว
ก็คือได้แบบนี้เลย
ใช่ครับ
คือหมายว่าไซส์ห้องแบบนี้เลย
พื้นที่อย่างนี้เลยครับ
ได้พื้นที่แบบนี้เลยคุณผู้ชมครับก็คือตรงนี้เป็นห้องแบบนั่งดูทีวีด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้จะเหมือนสไตล์ฝรั่งนะ
ใช่ครับ
ฝรั่งเนี่ยเขาจะมีห้องเขาเรียกว่าห้องรับแขกด้านนอกก่อน
ด้านนอก
และใส่เข้าข้างในก็จะเป็นห้องส่วนตัวละของคนในครอบครัว
ใช่ เป็นครับเห็นออกไปที่สวนเนี่ย
อ่าฮะ
เปิดประตูออกไปนี่เป็นสวนใช่ครับ
ถึงเลย คือแนบชิดกับธรรมชาติเลย
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ดูคุณผู้ชมครับนั่งได้6ที่
ครับ สบายสบาย
เพิ่มขยายยาวอีกหน่อยยังได้
ใช่ครับ
ถูกไหมครับโอเคเยี่ยมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของครัวที่คุณสามารถที่จะ build in เข้าไปได้
ใช่ครับ
นี่
แผนที่เล็กๆครับ
pantry เล็กๆของเรา
เหมือนกันทุกเช้าตื่นมาขนมปัง
American breakfast
ใช่ครับ
นี่แต่ถ้าอยากกินแบบอาหารไทยอ่ะแบบหนักๆหน่อยอ่ะ
ก็ไปใช้ครัวไทย
อยู่ตรงไหน
อยู่ด้านนี้ครับ ปกติห้องเนี้ยเป็นครัวไทย
อ๋ออย่าบอกว่าทุบอีก
ใหญ่ไหมครับ สามารถทุบได้เลยครับ
เจ๋งอ่ะ
ถ้าจะเป็นครัวไทยปิดก็ จัดไป
อุ้ยแต่เป็นห้องใหญ่เลยนะเนี่ยอันนี้เหมาะกับผู้สูงอายุ
ก็ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุเข้ามาอยู่ในนี้
อ๋อ
นี่ครับห้องน้ำ ไม่มีห้องน้ำในบ้านผมห้องไหนเล็กเลยครับ
ว้าว แต่ให้อย่างนี้เลยกระเบื้องอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ให้อย่างนี้ อย่างนี้เลยครับ
โอเคได้
มาตรฐานคืออย่างนี้เลย
โอเค ก็ถือว่าใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
อ่ะตอนนี้เราผ่านไปแล้วนะ
ครับ
หนึ่งอเนกประสงค์ทำอะไรก็ได้
ครับ หนึ่ง Family Room
หนึ่ง Family Room หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องเก็บของใต้บันได
ครับ หนึ่ง ใช่ครับ
ข้างบนดีกว่าไป
ไปดูข้างบน
เชิญครับ
ไปครับ ห้องนี้ครับใหญ่ไหมครับ
โอ้
นอกจากจะเป็นห้อง master ที่มีห้องน้ำในตัว
นี่คือระเบียงของห้อง master เหรอ
ใช่ครับ
ใหญ่มากอ่ะ
พื้นที่ดู ครับผม
นะฮะนี่คือบรรยากาศ
ในห้อง master ครับพื้นที่มาดูห้องน้ำผม
ครับผม มาดูนี้ดีกว่า
<laughs> ใหญ่แค่ไหน
โอ้โห
ซีทูได้
ทะลุเลยนะฮะ
ฮะสุขภัณฑ์ตามนี้เลยครับ American Standard อย่างที่บอกทุกอย่าง
กระเบื้องสีนี้เลย
ใช่ครับนอกจากพื้นที่เห็นห้องน้ำใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ที่เป็นห้องแต่งตัวของคุณหญิง พื้นที่ ตู้อย่างนี้เบิ่มเทิม
โอ้โห
ฮะ
อี
ใหญ่ไหมครับ
Miracle Plus จริง
ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองครับ
ๆมาครับ ไป
ครับ
ไหนฮะ
นี่ครับห้องนอนที่สอง
ก็ใหญ่อีกแหละ
ใหญ่สำหรับลูกคนกลาง
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
นี่วางเตียง3 ฟุตครึ่งยังเหลือให้เขานั่งเล่นพาเพื่อนมานอนเล่นเปิดเตียงได้อีก
เนี่ย สบาย
2-3 เตียงครับ
ทำสร้างเป็นเต็นท์อะนอนบนเตียงบ้างนอนเต็นท์ข้างล่างบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็ทะลุไปห้องน้ำได้ด้วย
ครับฮะ ใช่ครับ
นี่โอ้โหหน้าต่างพี่ใหญ่มากเลยอะ
ห้องนี้เป็นห้อง signature
ยังไงเอ่ย
ไม่ใช่ master bedroom นะครับ
ครับผม
เป็นมองไปเป็น bay window ที่ค่อนข้างจะสวยมาก
ว้าว
ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยถ้าจะหันหน้าไปทางภูเขา ก็คือตื่นเช้าเห็นภูเขาเลยเต็มที่เลยครับ
เต็มที่เลย เห็นเลย
ใช่ครับ
ใครๆก็อยากจะมาอยู่ราชบุรีเพราะมี The Miracle Plus เกิดขึ้นมานะครับเมื่อกี้นี้เราไปดูบ้านไซส์เล็กกันมาแล้วไซส์
ครับ
S นะและ
ใช่ครับ
S จริงๆด้วย 91 ตารางเมตรครับเพียงแค่ 2.19 ล้านบาท
ลาน ใช่ครับ
พอไปอยู่ไซส์ใหญ่เสร็จปุ๊บย้ำอีกทีนะครับนี่คือ
ครับ
172 ตารางเมตร 4 ห้องนอนกับ 3 ห้องน้ำ
หนึ่งห้องรับแขก
1 ห้องรับแขก
หนึ่งห้อง Family Room
Oh my god เท่าไหร่
3.99 ล้าน
3.99 ล้านคุณผู้ชมนะครับตอนนี้โครงการสร้างเป็นยังไงแล้ว
ครับ ในส่วนของบ้านสองชั้นเนี่ยนะครับเราสร้างเสร็จเกือบหมดแล้วครับ
ครับ
ลูกค้าสามารถเข้ามาดูแล้ว
และชี้เลย
ชี้เลย ซื้อ
มุมไหนแปลงไหนได้หมดเลย
ใช่ครับ โอนได้เลยครับ
แล้วบ้านหนึ่งชั้นล่ะ
หนึ่งชั้นก็เสร็จหมดแล้วครับ
เอ้าอย่างนี้แปลว่าเสร็จทุกอย่างหมดแล้ว
ใช่ครับคลับเฮาส์เสร็จแล้วฟิตเนสเสร็จแล้วสระว่ายน้ำเสร็จแล้ว สวนเสร็จแล้ว
และนี่คงจะเป็นภาพรวมทั้งหมด
ครับ
ของ The Miracle Plus ราชบุรีนะครับ
ครับ ครับ
แต่คงจะต้องให้พี่ราชันเป็นคนตบท้ายซะหน่อย
ครับ
ในการเชิญชวน
ครับผม
เชิญครับ
ก็ฝาก The Miracle Plus ราชบุรีด้วยนะครับ ก็มันเป็นหนึ่งในโครงการที่เราตั้งใจทำนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยครับ ยังไงเข้ามามีโปรโมชั่นดีๆครับ ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับคุณเดดี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันพี่
ครับ
โอเค ตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้วคุณผู้ชมครับ ถึงเวลาต้อง say goodbye กันแล้ว ยังไงต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยที่อยู่กับรายการของเรามา วันนี้พาคุณมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ มาที่เมืององค์ราชบุรีครับ มาอยู่ที่โครงการที่ผมถือว่าโอเคเลยนะ คุ้มค่าแล้วก็ให้ของชั้นดีเลยทีเดียวกับ The Miracle Plus ราชบุรีครับ มีทั้งบ้านแฝดบ้านเดี่ยว และรวมไปถึงนะฮะ ยังมีโฮมออฟฟิศที่อยู่ด้านหน้าด้วย ลองมาดูกันครับฮวงจุ้ยที่นี่ก็ดีด้วยเหมือนกันนะครับ Home Buyers Guide ต้องขอบอกเลยนะครับว่าทำเลไหนเด่นโครงการไหนดี นี่คือรายการที่จะตอบโจทย์คุณมากที่สุดนะโอเคนะครับ อยากจะดูย้อนหลังก็ได้ จะดูกี่รอบคิดถึงผมมากแค่ไหนก็กดไปที่ YouTube กันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ใน Facebook ด้วยนะครับ Subscribe กันเยอะๆนะอันนี้ขอร้องนะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้ประโยคนี้นิดหนึ่งครับ ข้าวผัดก็ต้องใส่จานครับ ถ้าจะรักกันนานๆก็ต้องใส่ใจ ถูกไหมครับ ถ้าคุณอยากจะซื้อบ้านทำไงครับ ต้องไปดูด้วยตาสัมผัสด้วยมือของคุณ ได้ใจคุณแล้วถึงค่อยซื้อ และนั่นก็คือบ้านของคุณเองครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ